Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ บ้านทิวลมชะอำ การเดินทางสะดวกเข้าออกได้หลายเส้นทาง กับทาวน์โฮมหลังใหญ่พื้นที่ใช้สอยมากมาย มีทั้งคลับเฮาส์และสระว่ายน้ำ ขนาดพื้นที่ 29.95 ตารางเมตร จำนวน 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการบ้านทิวลมชะอำ โดยเริ่มต้นจากถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ ขับตรงไปบนถนนเพชรเกษมประมาณ 500 เมตร ให้ใช้ช่องทางซ้ายตามป้ายบอกทางชะอำหัวหิน ขับต่อไปบนถนนเพชรเกษมประมาณ 6.9 กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยชะอำ 31 ขับตรงไปในซอยชะอำ 31 อีก 700 เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายครับ ถึงแล้วครับโครงการบ้านทิวลมชะอำ สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage JSC Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by JS Management.